สาม เคล็ดลับดูแลผิวฝ้าและสุขภาพสำหรับวัยทอง วัยทองก็คือวัยหมดประจำเดือน ช่วงก่อนที่จะเป็นวัยทองก็เรียกว่าวัยใกล้หมดประจำเดือนตรงนี้เนี่ยอยู่ตรงช่วงอายุอะไรบ้าง และเราต้องดูแลอย่างไรบ้างสำคัญมากๆเลยนะคะสำหรับผู้หญิงเรา เพราะว่าในช่วงวัยทองเนี่ยบอกเลยว่าส่งผลกระทบค่ะทางทางด้านร่างกายจิตใจมาเลยนะคะ ห้ามพลาดกับหัวข้อนี้ค่ะวัยทองอันนี้ก็คือโดยเฉลี่ยแล้วประมาณอายุ ห้าสิบ ปี ช่วงก่อนที่จะหมดประจำเดือน เป็นถือว่าเป็นช่วงสำคัญมากๆที่เราต้องดูแลสุขภาพร่างกายแล้วก็จิตใจเรา ก็คือช่วงประมาณ ห้า ปีนะคะ ก่อนจะถึงวัยหมดประจำเดือนอ่ะแล้วตรงนี้เนี่ยส่งผลอะไรบ้าง ช่วงที่วัยทองมาถึงร่างกายจิตใจส่งผลเลยนะคะ ร่างกายเนี่ยส่งผลกระทบก็คือเดี๋ยวเกดไล่เลยตั้งแต่บนลงล่างแบบนี้ ก็คือเกิดผลกระทบอย่างแรกผม ผมก็จะเริ่มเห็นละว่าบางลง มีอาการแห้งกร้าน ผิวหน้าริ้วรอยมาแน่นอน ฝ้ามาไม่เคยเป็นก็จะมีเริ่มมีฝ้ามีกระ รวมไปถึงความแห้งกร้าน ผิวแห้งๆกร้านๆเนี่ยขาดน้ำขาดความชุ่มชื้น อ่ะถัดลงมาก็คือในเรื่องของหัวใจ หัวใจก็คือบางท่านก็เริ่มจะมีในเรื่องของโรคหัวใจมาเกี่ยวข้อง กระดูกเริ่มบาง กระดูกพรุนมาละ เพราะว่าขาดแคลเซียมอ่ะถัดลงมาอีกมีอะไรอีกลงพุงค่ะ เริ่มมีไขมันเลว ก็คือไขมันที่ไม่ดีมาถึงระบบย่อยระบบเผาผลาญเริ่มแย่ลง พุงเริ่มมา ไขมันก็เริ่มมา รูปร่างก็เริ่มเปลี่ยนอ่ะแล้วอะไรอีกที่จะเกิดขึ้นกับเราได้ นอนไม่หลับกระสับกระส่าย หรือว่าในเรื่องของความร้อนวูบวาบ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว วูบวาบในที่นี้คือเดี๋ยวดีๆก็คือวูบขึ้นมาเลยนะ ขนลุกเลย แล้วก็ทำให้เกิดผลกับจิตใจของเราค่ะ จิตใจของเรามีอะไรก็คือบางท่านเกิดอาการซึมเศร้า บางท่านไม่มีความมั่นใจในตัวเอง คือจากคนสวยๆอ่ะเรารู้สึกว่าเรามั่นใจในตัวเอง แต่พอถึงเข้าวัยทองผิวเราทำไมกลายเป็นอย่างนี้ ฝ้ากระเต็ม หุ่นก็เปลี่ยน หน้าก็เปลี่ยน บางท่านส่งผลด้วยนะ ระบบข้างล่างตรงนี้ ปัสสาวะเล็ด หรือว่าช่องคลอดหย่อนยาน ตรงนี้ก็ทำให้ความมั่นใจหมดไปเช่นกัน รวมไปถึงความวิตกกังวล หรือว่าความที่โมโหมากขึ้น รู้สึกว่าเราเนี่ยควบคุมอารมณ์ยากขึ้น ตรงนี้ สาม เคล็ดลับที่เราอยากให้เพื่อให้มีความสุขนะคะ เราเลี่ยงไม่ได้ วัยทองมาถึงละ เราต้องมีเคล็ดลับค่ะ เพื่อดูแลร่างกายจิตใจของเราให้มีความสวยงาม ให้มีสุขภาพที่ดี ผิวที่ดีได้ เคล็ดลับข้อแรกนะคะ ก็คือเรื่องของร่างกาย เตรียมความพร้อมเลย เราต้องออกกำลังกาย เล็กน้อยก็ได้อาทิตย์ละสามวันวันละครึ่งชั่วโมงเพื่อให้เกิดการเผาผลาญไขมันมาละพุงมาแล้วก็ต้องรู้จักเผาผลาญแล้วก็ดื่มน้ำให้มากถ้าเรารู้ว่าผิวเรามันต้องแห้งขนาดนั้นเนาะก็ดื่มน้ำให้ได้วันละ สองถึงสาม ลิตรอาหารสำคัญมากๆก็คือปรับในเรื่องของอาหารลดแป้งลดน้ำตาลลงอย่างเกดเองเกดแนะนำนะถ้าลดน้ำตาลเกดก็จะดื่มอ่าชอบไหมน้ำตาลเนี่ยชอบความหวานชอบในเรื่องของอาหารขนมต่างๆกาแฟโกโก้ยังชอบก็เลี่ยงมาเป็นเนี่ยโกโก้ใส่หญ้าหวานแทนใช้ครีมเทียมจากถั่วเหลืองหรือว่าครีมเทียมที่ปลอดภัยจากพืชนะคะแทนไขมันทรานส์พวกนี้เราก็จะไม่เกิดพุงย้อยๆแล้วก็ช่วยในเรื่องของการดีท็อกซ์ด้วยก็มีทั้งกาแฟมีทั้งโกโก้ที่เกดกินเองใครสนใจก็ทักเข้ามาได้นะคะอ่าถัดมาก็คือในเรื่องของการที่เราเนี่ยรู้ตัวเองในเรื่องของร่างกายปรับตรงนี้จิตใจล่ะถ้าเรารู้ว่าเราเนี่ยซึมเศร้าง่ายเครียดง่ายก็ต้องหาสิ่งที่มาบันเทิงมาส่งความสุขให้ตัวเองได้ใครชอบอะไรก็ลองทำเช่นอ่านหนังสือฟังเพลงหรือออกไปเจอธรรมชาติทะเลใบไม้ดอกไม้พวกนี้ก็ช่วยได้นะคะ ออกไปเที่ยวบ้างเปลี่ยนบรรยากาศบ้างหรือมาทำสมาธิพวกนี้ก็ทำให้จิตใจเราสงบลงโกรธยากลงต้องบอกว่าช่วงวัยทองบางทีมันวูบวาบอารมณ์มันขึ้นมาอย่างเงี้ยก็ต้องพยายามที่จะทำให้เย็นลงนะคะก็จะช่วยได้และส่วนที่สามเคล็ดลับที่สามคือในเรื่องของ ผิวพรรณนี่แหละค่ะผิวพรรณอย่าปล่อยทิ้งไว้นะคะเราเองต้องหาบำรุงที่ดีมาดูแลในช่วงนี้เลยมอยเจอไรเซอร์ทาเข้าไปค่ะ เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวกันแดดก็ต้องทาด้วยด้วยความปรารถนาดีจาก KETHY ค่ะอย่างเกดเองใช้อะไรบ้างนี่เลยตัวลดฝ้านะคะก็เป็นเซรั่มลดฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจาก KETHY ที่ช่วยลดเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำเติมน้ำให้ผิวแล้วก็ลดอาการระคายเคืองยกกระชับผิวด้วยให้ไม่เกิดริ้วรอยอ่าตัวกันแดดเกดก็ใช้ด้วยนะคะ บี บี กันแดด KETHY เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกและก็สบู่สมุนไพร handmade ว่านนางคำจาก KETHY